สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับไลฟ์วันนี้นะครับเป็นไลฟ์ช่วงเช้าเนาะเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ วันนี้ก็อยากจะมา เล่าเรื่อง ราวใหม่ๆให้กับเพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับใช้คำนี้แล้วกันก็เพราะว่า วันนี้ครับช่วงเช้านะครับ Unilever Life นะครับทำเซอร์ไพรส์นักธุรกิจอีกแล้วครับก็คือมีเครื่องมือมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับมาให้เราใช้เพื่อการทำธุรกิจที่สะดวกสะดวกสบายมากขึ้น เครื่องมือนั้นคืออะไรครับนะเครื่องมือนั้นก็คือ ไลน์ Official Account นั่นเองครับโอ้ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย ไลน์ Official Account อ่ะมันมันธรรมดาไปแล้วนะหลายๆคนเข้ามาฟังมันธรรมดาไปแล้วแต่มันธรรมดาแต่ไม่ธรรมดายังไงนะครับก็คืออย่างนี้ครับ ไลน์ Official Account เนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเป็น แอปพลิเคชันหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ร่วมในการทำธุรกิจได้ครับ Unilever Life ครับ ก็เลยเอา ไลน์ Official Account นี่แหละครับ มาใช้นะครับ โดยที่ Unilever Life ครับ ให้ช็อปของบริษัทนะครับ แต่ละช็อปเนี่ยครับ มี ไลน์ Official Account ไว้ติดต่อสื่อสารกับ ลูกค้าหรือนักธุรกิจโดยตรงนะครับ ซึ่งสามารถ ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขออนุญาตเปิด สไลด์หน้านี้ให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ นี่คือใบโปรโมท ของ ไลน์ Official Account ที่ Unilever Life ทำขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านไปด้วยนะครับ พาเพื่อนดูไปด้วยนะ เขาบอกว่า อันนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ย การติดต่อไปที่ช็อปเนาะ สมัยที่ผ่านๆมา เราจะติดต่อช็อปได้ยังไง ส่วนใหญ่อย่างมากก็โทรศัพท์ใช่ไหมครับ ทุกคนพยายามหาเบอร์โทรศัพท์ของช็อป มีเบอร์ไหม เดี๋ยวนี้ครับ การติดต่อสื่อสารเนี่ยมันมีมากกว่าการโทรศัพท์แล้วใช่ไหมครับ ก็อ่าเดี๋ยวขออนุญาตทักทาย สวัสดีครับครูแท็กนะครับ ครูแท็กเข้ามาดูนะครับ โอเค ไปกันต่อนะ ก็ ช่องทางการติดต่อสื่อสารนะครับ กับช็อปก็เลยมีหลายช่องทางมากขึ้น นะครับ นอกจากการโทรศัพท์ ไลน์ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งปกติอ่ะคนที่ไปช็อปบ่อยๆ ไปช็อปของบริษัทบ่อยๆอะครับ การติดต่อสื่อสารส่วนใหญ่ก็จะ นอกจากโทรศัพท์แล้วเนี่ยก็จะมีเบอร์ของพนักงานนะครับ มี ไลน์ ของพนักงานเพื่อจะขออนุญาตติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆง่ายขึ้น รวมไปถึงเดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพโปรโมชั่น การถ่ายรูปสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ไลน์ จะช่วยได้เยอะขึ้น ถ้ามีแต่โทรศัพท์การทำงานก็ลำบากนะครับ ฉะนั้นเนี่ย Unilever ครับ ก็เลยสร้าง ไลน์ Official Account เนี่ยของแต่ละช็อปขึ้นมานะครับ ซึ่งช็อปบริษัทเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดช็อปนะครับ ไม่รวมกับ Authorized Shop ที่เป็นนักธุรกิจมาเปิดนะครับ อันนั้นผมมั่นใจได้เลยว่านักธุรกิจ แต่ละ สาขาแต่ละช็อปที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขามี ไลน์ Official Account ของเขาอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้เป็นช็อปของบริษัทแล้วช็อปเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาบอกว่า เพื่อให้การติดต่อ Unilever Life Shop รวดเร็วทันใจมากขึ้นและสะดวกขึ้นนะครับ สะดวกกับหลากหลายการบริการที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าโดยชำระทั้งบริการการโอนเงิน คิว อาร์ Payment คิว อาร์ Credit Card Quick Pay จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ พร้อมให้บริการสอบถามข้อมูลอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็คือการจ่ายเงินต่างๆนะครับ ก็คุณก็สามารถสแกนจ่ายได้เนาะ ให้ พนักงานส่ง คิว อาร์ Code สแกนจ่ายให้ แล้วเราก็ สั่งซื้อผ่าน ไลน์ Official Account ในแต่ละสาขาช็อปได้เลยนะครับ ทำงานแบบนี้ได้เลยเนาะ พนักงานพอเงินเข้าปุ๊บพนักงานก็จะคีย์ข้อมูลแล้วก็ส่งสินค้าให้กับท่านนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า เขาบอกว่าเนี่ยครับ อยากคุยกับ Unilever Life Shop สาขาไหนง่ายๆ แค่แอดไลน์แล้วคุยกันอ่าก็มีสาขาไหนบ้างนะครับ ที่กรุงเทพก็จะมีเดอะสตรีทนะครับ พาราไดซ์พาร์ค สีลม ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ แล้วก็สาขาพระรามสองนะครับ ส่วนสาขาต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีที่โคราช มีชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ด สาขาก่อนนะครับ ส่วนสาขาไหนที่ ไม่ใช่ของบริษัทนะครับ ก็ลองติดต่อกับสาขาโดยตรงนะครับ ถ้าเป็นสาขา Authorized Shop นะครับอ่ะแล้วเขาบอกมีหมายเหตุด้วยนะครับ หมายเหตุก็คือ ไลน์ โอ เอ at Shop เนี้ยครับ ยังไม่รับบริการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ เนาะ การเก็บเงินปลายทางนะครับ Call Center จะเป็นศูนย์กลางในการดูแลพื้นที่การจัดส่งเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Call Center เนี่ยจะเป็น ศูนย์กลางในการจัดส่งนะครับ ก็จะแนะนำได้ว่าถ้าคุณอยากสั่งแบบเก็บเงินปลายทาง สั่งในช่องทางไหนบ้างนะครับ ง่ายๆ ผมอธิบายแบบนี้แล้วกัน ถ้าคุณจะเก็บเงินปลายทางนะ กรุงเทพปริมณฑล ได้นะครับ สั่ง call center หรือ ไลน์ Official ของ Unilever Life นะครับ แต่ถ้าต่างจังหวัดผมแนะนำว่าให้เข้าเว็บไซต์ unilever life dot com นะครับ ก็สามารถสั่งเก็บเงินปลายทางได้เลย ที่เราเรียกว่า dropship ไงนะครับใช่ไหมที่เราเรียกว่า dropship เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เวลาเราเปิดเข้ามาใน ไลน์ นะครับ มันเป็นยังไงนะ ถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ อ่าทีนี้เห็นหน้าจอแล้วนะครับ เห็นหน้าจออันนี้คือหน้าจอโทรศัพท์มือถือของผมนั่นเองนะครับ อ่าดูกันนะครับ ผมจะเข้าคลิกไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมแอดมาแล้วนะครับ ผมแอดมาแล้ว ขออนุญาต เข้าไปใน ไลน์ ของ Unilever Life Shop โคราชนะครับ ผม แอดเป็นเพื่อนโคราชเพราะว่าผมอยู่โคราชนะครับ ก็จะมี Welcome Message นะครับ Get Message เข้ามาก็คือ สวัสดี Aitsara Thoonakaew ก็คือชื่อผมเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Unilever Life Shop โคราช ถ้าต้องการข้อมูลข่าวสารหรือสั่งซื้อสินค้า คุณอิสราติดต่อหาเราได้เลย ทีมงานของเรากำลังรอให้บริการคุณอยู่ เปิดบริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ถึง สิบเก้า ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมฮะเขาเขาแจ้งมาแล้วนะครับ แจ้งเวลาทำการมาเลยนะครับ แล้วก็มี เอ่อเมนูนะครับ มีเมนูให้เรานะครับ สามารถ เลือกใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการชำระเงินนะครับ ก็ลองติ๊กเข้าไปดูนะครับ เขาก็อธิบายเลยครับ ช่องทางการชำระเงินแบบไหนบ้างนะครับอ่า เนาะ นอกจากนั้นมีอะไรอีกครับ โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นของช่วงนี้นะครับ ก็ลิงก์ให้เราดูเลยนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างอ่า ต่อมาอะไรอีกครับ ติดต่อเรา ติดต่อเราก็คือ การนี่ครับเขาให้เบอร์มาครับ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สาม แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็สามารถแชทคุยได้เนาะแล้วก็ลิงก์ไปที่ Facebook Page ของ Unilever Life Shop โคราชนะครับอันนี้ก็เป็น Facebook Page นะครับ แล้วก็ช่องทางไหนอีกครับ เว็บไซต์ Unilever Life นะครับ ก็ลิงก์ไปได้นะครับ นี่เข้ามาเว็บไซต์ Unilever Life แล้ว แล้วก็ที่ตั้งช็อป อันเนี้ยหลายๆคนเอออยากรู้ว่าช็อปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ มาโคราชอยากจะมาซื้อของ อยากจะมาสั่งของนะครับ หรือว่านัดท่านนักธุรกิจ นัดผู้มุ่งหวัง นัด prospect ไว้เนี่ย จะไปที่ไหน นี่ครับ ที่ตั้งช็อปครับ จะลิงก์เข้าไปที่ Google Map เลยนะครับ เราก็สามารถกดนำทางจากเส้นทางไปได้เลยนะ อันนี้จากบ้านผมนะครับ ก็กดนำทางได้เลย สี่จุดหก กิโลจากบ้านผม สิบสาม นาทีก็ถึงแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ โอเค ถ้าใครเห็นว่าข้อมูลข่าวสารนี้ดีนะ อยากเอาไปประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆทราบนะครับ ก็สามารถแชร์ไลฟ์นี้ของผมไปได้นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในไลฟ์ครั้งถัดๆไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย